What อะไรอีก หัวใจเต้นตุบๆเลยอ่ะเฮ้ยมันมาได้ไงอ่ะมันจะมาอย่างนี้ไม่ได้นะ
Avec ma voix qui segmente, je commence toujours. Écoute bien cette musique,
สวัสดีครับพบกับ Overload คนอย่างล้น และวันนี้เราจะมา React Attack on Titan ตอนที่ 4 ตอนที่แล้วเป็นเรื่องของเกี่ยวกับการฝึกเนาะว่าตัวเอเลนเนี่ยจะสอบผ่านไหมจะสามารถทรงตัวบนเครื่องที่การทรงตัวใส่สลิงอะไรเงี้ยผ่านหรือเปล่าก็สรุปว่าผ่านเนาะมาติดตามกันต่อว่าตอนที่ 4 จะพูดถึงเรื่องอะไร และจะมีไททันหรือเปล่า <laughs> เอาจริงเราไม่อยากเจอมากแต่ก็นั่นแหละเจอมันก็สนุกแต่ก็ไม่ชอบหน้ามัน <laughs> ไปเรามาดูตอน 4 กันเลย คืนวันวิถียุบหน่วย ปี850 2 ปีหลังการฝึก เดี๋ยวนะ2 ปีหลังการเข้าฝึกเลยเหรอ2 ปีนี้แหละแบบโอ้ผ่านไปแบบ อันนี้เหมือนฉากตอนเปิดของตอนหนึ่งเลยนะใช่ไหม โอ้ยอามิน ได้ตัวละครหนึ่งละไรเนอร์บา โอ้ย โอ้ย อามินาเรโต โอ้ยเอาใจช่วยน้องนะ โอ้เฮ้ยฝึกดีนะคือการแบบ ให้เห็นเลยว่าตัด แบบถึงโอ้ยมันดีอ่ะ ตอนนี้เปิดตัวละครเยอะเดี๋ยวก็จำไม่ได้มากเลย แจนเฮ้ยจำได้คนนี้ที่ชอบมิคาสะหน้าตาดีสุดแล้วแหละ <laughs> คนนี้คือใครอะอยากรู้ชื่อมากเลย ซาซ่า ตัวโปรดเราซาซ่า มาแล้วมิคาสะ กับ ไอเลน ยังลึกไม่พอ โอ้ยสุดเท่ ตัวละครพระเอกเป็นคนที่แบบเรียนไม่เก่งแต่ความพยายามอะทำให้แบบตัวเองเก่งขึ้นอะไรเงี้ยตอนนี้เปิดตัวละครไปประมาณ6-7 ตัวป่ะ อันนี้ หาเรื่อง เออ อุ๊ย น่ากลัวมากเลยอ่ะ
すげえ怒ってる。兄、やり方は知ってるよな。行くぞ。
อื้อหือ นางเก่งนะไอ้นี่อ่ะ
足切られたのか。
もう行っていいかい。
まだだ。担当を取り上げるまでが訓練。
อืม อืม
対人格闘術なんか点数にならない。憲兵団に入って内地に行く権利をもらえるのは成績上位10人だけだから。
<laughs> โซนเนี้ย
まずい、教官だ。
<laughs> อุ๊ย
どうしてこんな茶番になると思う。
さあ、なんでだろうな。
โอ้ย นางน่ากลัวมาก
それが人の本質だからでは。
อะ
とにかく私はこのくだらない世界で兵士ごっこに興じられること。ウォールマリアン崩壊以前の立体機動術は少数派の調査兵団にしか必要とされてなかったから。
อุ๊ย
覚えておいて損はないぜ。
<laughs> ตัวแจนี่แอบมองมิคาสะตลอดเลยนะ <laughs>
おかしいと思わねえのか。
เพื่อที่จะฉันอยู่จะไปไกล
遠ざかるために巨人殺しの技術を磨くって仕組みをよ。今さら何。
ๆโอ้
やめなさい。
เออ อุ้ยนางจับมือ <laughs> โอ้ โอ้ย อะไร
そうだ、こいつはただ感情を発散しているだけだ。
เออ เฮ้ยสะท้อนอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
今しがた大きな音。
เอาจริงครูฝึกก็หน้าตาน่ากลัวเหมือนกันนะ <laughs> ดูดิ
サシャが放屁した。
เสียงตบสนั่น <laughs> อ๋อฝึกเสร็จแล้วเหรอ การรักษาการ ผู้สกัดไททันสำคัญคือหน่วยสำรวจดูแลความสงบสุขรับคำสั่งจากราชากองสารวัตรตำรวจใครอยู่อันดับโอ้มิคาสะเก่งมาก มิคาสะเก่งมากเอาจริง ตัวท็อป <laughs>
人口の2割以上の答えが出たんだ。巨人に勝てない。勝てないと思うから諦めるのか。
อืม
確かにここまで人類は敗北してきた。
คือมนุษย์ไม่รู้ว่าจำนวนไททันทั้งหมดมีกี่ตัวแล้วไม่รู้อะไรเกี่ยวกับไททันเลยอ่ะ
俺は巨人を一匹残らず駆逐して。
狭い壁の中から出る。
โอ้ยร้องไห้น้ำตาซึมเลยอ่ะ
来たきゃ壁の外でもどこでも行け。
เรื่องการรับ อืม
絶対憲兵団に入る。
僕は調査兵団に入る。
アルミン本気か。おい、座学はトップなんだ。それを生かせよ。
私も調査兵団です。
โอ้ย
おい、お前は首席だろ。憲兵団にしろよ。
エレンは私と一緒にいないと早死にする。
เฮ้ย น่ารักมาก
そんなことは。
หัวหน้าหน่วยเอวิน โอ้นี่คือแบบเรารุ่นพี่ทั้งนั้นเลยอ่ะ อุ้ย
みんなの気分が明るくなってきてるんだよ。もう5年も何もないし。
固定法も改良されてるしな。大型巨人なんて来ないんじゃないか。何ふぬけなこと言ってんだこのバカ夫婦。
อ่า
そんな、お似合い夫婦だなんて。
เฮ้ยฮาเนสคุณฮาเนสกลับมาแล้ว
すまなかった。
โอ้ย
お前の母さんを助けられなくて。
โอ้ยความทรงจำตอนนั้นยังแบบกลับมาโอ้ยมันแบบ สะเทือนอ่ะ
俺たちはもう無知じゃない。
เออ
もうあんな悲しいことは起こさせない。
เนี่ยคุณฮาเนสจะต้องแบบมองเอเลนแบบเปลี่ยนไปแบบ
成長したと喜ぶ。
เอ้ยดูแบบมีความแบบ
おい、あんだけ憲兵団がいいって。
エレンの昨日の演説が聞いたみたいね。
เอ้ยคนนี้คือใครอ่ะเห็นบ่อยมากเลยนะคนที่เป็นผู้หญิงแบบ
お前だけじゃない。
เอ้ยไรน่าอ้าวไม่ใช่เหรอโทมัสเหรออ๋อโทมัสมีจอนเอ้ยซาชา
お肉取ってきました。
อ้าว <laughs> นางก็ยังแอบเอาเนื้อมา
皆さんできましょう。
<laughs> โอ้ย คือแบบเรื่องกินนี่ยกให้แล้วจริง5 ปีแล้วนะ2 ปีแล้วก็3 ปี คือตอนนี้อาวุธมันมีการพัฒนามากขึ้นแล้วก็ยังไม่เจอยักษ์ไททันที่ตัวใหญ่ๆบุกเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย What อะไรอีก เฮ้ยคือแบบ มันมาได้ไงอ่ะมันจะมาอย่างนี้ไม่ได้นะคือแบบอยู่ๆมันจะมาแบบนี้ไม่ได้ เอาแล้วโอ๊ยตายแล้วอุตส่าห์วางใจนึกว่าจะจบตอนนึงแล้วอ่ะแต่มันก็มีแบบอะไรอีกก็ไม่รู้เฮ้ยซามูเอลคือใครอ่ะ โอ้ยจะ โอ้ย โอ้ยโอ้ยประตูทำลายแล้วเหรอ แต่ยักษ์มันยังอยู่นะเฮ้ยใจเต้นตุบๆเลยอ่ะเฮ้ย เอาจริงความรู้สึกมันใจเต้นมากเลยนะแบบเฮ้ยตื่นเต้นแทนอ่ะโอ้ย โอ้ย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 อยู่ๆโผล่มาแบบน่ากลัวมากอยู่ๆโผล่มาจากทางด้านหลังแล้วแบบเปี้ยงแล้วแบบ อะไรก็ไม่รู้อ่ะงงเธอจะโผล่มาแบบนี้ก็ไม่ได้นะ
5年ぶりだな。
จบ เอาจริงให้วางใจตั้งแต่แบบอันนั้นก็ไม่ได้เนาะก็ต้องโผล่มาตอนท้ายๆแล้วก็ โอ้ยคือแบบ คือในตอน5ไอตอน4เนี่ยก็เป็นเรื่องของการฝึกก็จะใกล้แบบจะใกล้ผ่านแล้วเอ้ยจะใกล้จบการฝึกแล้วก็เรียบร้อยจะเข้าสู่หน่วยทั้งหมด3หน่วยก็จะมีหน่วยตรวจตาหน่วยรักษาการแล้วก็หน่วยกองกำลังทหารแต่ละคนจะต้องคิดแล้วว่าจะไปทางด้านไหนใน3ทางเนี่ยแต่เขาก็จะบอกว่าคะแนนคนที่มากสุดก็จะได้ไปกองสารวัตรทหารน่ะก็จะได้อยู่เมืองชั้นในไม่เหมือนทีมสำรวจที่แบบต้องออกไปเสี่ยงชีวิตอะไรข้างนอกอีกแล้วก็ช่วงต้นเราชอบที่มีการเปิดตัวละครเพิ่มมาเป็นเพื่อนของมันทั้งหมด6ตัวซึ่งไม่รู้ว่า6ตัวเนี่ยคือครบหรือยังอาจจะมีอีกหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ก็เป็น6ตัวที่โอเค เราก็จะพยายามจำให้ได้เนาะว่าใครเป็นใครไม่แน่9ตัวเนี่ยอาจจะเป็นกองสำรวจหมดเลยอะรอดูกันต่อไปแต่ที่แน่ๆคือฉากจบนี่แบบ อยู่ๆก็โผล่มางงมากแบบโผล่มาจากทางด้านหลังพระเอกแล้วก็เปี้ยงแล้วก็แบบเฮ้ยสตันอะสตันเอาจริงสตันแบบสตันมากแล้วก็ ใจเต้นตุบๆเลย ไปค้นหาคำตอบกันต่อในตอนต่อๆไปสำหรับ AttackOnTitan ตอนที่ 5 ฝากสำหรับ React AttackOnTitan ตอน 4 นี้ด้วยนะครับวันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย